คลิปที่แล้วนี่เอาขึ้นมาจากหล่มแล้วครับผม คลิปนี้ยากกว่าเดิมครับ ต้องถอยหลังกลับ ทางข้างหน้าไม่มีทางเลี้ยวครับ แล้วก็เส้นเดิมที่มานี่ไปไม่ได้แล้วครับผม สำคัญคือดินเจอน้ำครับผม ทรุดง่ายมากครับ ต้องระวัง เสี่ยนุ้ย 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 ยัง ยัง เดี๋ยวมาให้ เอาดีวิลอนนำหน้าครับ ตามมาก็เจ้ารถยกคันนี้ฮะ
ตรงมา ตรงมาเลย ซ้ายไป ซ้ายไป ซ้ายตาม
ตอนนี้โปรเบโก้กำลังเคลียร์พื้นที่ครับผม ระวังเด้อเนี่ย ฝั่งเนี้ย มาตรงๆ ก่อน
มาตรงๆ ก่อนเด้อ อย่าเพิ่งหัก ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน
เดี๋ยวดินทรุดเด้อทางโน้นน่ะ
ตรง ตรง ตรงมา
อ้าว อันนี้เป็นเพียงเริ่มต้นครับผม เดี๋ยวจะมีพีคสุดพีคครับ วิ่งลงเส้นทางกลางทุ่งนาเลยครับผม มาดูว่าเส้นทางทางเกวียนนะครับ จะไปได้หรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันครับผม พลาดนิดเดียวคือลงคลองเลยครับ ครับทุกคน ตอนนี้ถึงเส้นทางที่เราจะเอารถยกลัดไปนะครับผม ตรงนี้ก็ลุ้นพอสมควรเหมือนกันว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเส้นทางที่มาเนี่ย มันเป็นเส้นทางตรงครับ แต่เส้นทางที่มาเนี่ยรู้สึกว่าดินจะทรุด ทรุดไปแล้วนะครับ เส้นทางนี้แหละนะครับ จะเดินรถไป มีช่องทางเดียวครับผม แต่เป็นทางเกวียน ต้องลุ้นกันอยู่ว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับผม รถของผมเองนี่ก็ <laughs> สี่ล้ออยู่ตรงนี้แหละครับ ขึ้นไม่ไหว ลื่นเหลือเกินนะครับ มาจากทางนี้แหละครับ รถกระบะ ขอบคุณ หจก.ไบโอพลังไทยด้วย นี่ขับกี่วันแล้วเนี่ย ฮะ คันนี้มากี่วันแล้ว
มา 40 ไม่ 25 วันครับ
25 วันเนาะ อ๋อ อันนี้ไปลงอยู่นั่นไม่ใช่เหรอ วัด
ครับผม
อ๋อ เอา สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ลงมาทางเกวียนแล้วครับ เอากระบะออกมาจากหล่มนะครับผม ตอนนี้เกิดปัญหาครับผม เฮียบ สตาร์ทไม่ติดครับ เกิดจากอะไร ไม่รู้สาเหตุครับผม สงสัยจะลองกระตุกดูนะครับ เพื่อสตาร์ทติด อ่ะ โอ้ ติดแล้วครับ ติดแล้ว แจ๋ว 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 แม่ เรียบร้อย เรียบร้อย เอา รถยกตามมาครับ ทางนี่ค่อนข้างจะแคบครับผม โอ้ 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 รอดไหมเอ่ย <laughs> เออ ไม่รอด ไม่รอด เอา โอ้โห ต้องรอแมคโครแล้วครับผม รอแมคโคร รอแมคโครก่อน ใจเย็นๆ แสดงว่าถนนเส้นนี้นี่แข็งแรงมากครับ รถบดยังผ่านมาได้ครับผม สุดยอด เป็นไรถึงติดแล้ว กระตุกอ่ะ อ๋อ เดี๋ยว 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 โอ้โห เอา ไม่ใช่จมแล้วบ่ นู่นน่ะ รถบดอ่ะ โอ้ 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 ไม่ใช่ล้อลงแล้วบ่ คันนู้นนะครับ ขึ้นมาแล้วครับผม เอา กลับมาอีก <laughs> เอา ลุ้นกันครับ เส้นทางนี้ฮะ โอ้โห ถอดรองเท้าเลยครับ เอา เอา พุ่งเลย อึ๊บ โอ้ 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 แรงครับ เรียบร้อย สำเร็จครับผม โอ้ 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 ตรงนี้หลุมลึกครับผม แหม่ เกือบรอดแล้วครับผม เจอทางตัวนี้นี่ เอาเรื่องเลยครับ โกเบตามท้ายมาครับผม ติดงาน เอา โอ้ โอ้ 20 กว่าตันครับ เอา อู้ ลากไปเลยครับผม ฮึบ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ว้าว ลากไปครับผม โอ้ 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 เอา ติดคาน ไป โอ้ ดินร่วงครับตรงนี้ น้ำไหลแรงมากครับ <laughs> เจอฝนมาไม่กี่วันนี่น้ำนี่โห อ่ะ เดี๋ยว เอา ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว เอา มาแล้วครับผม
มาแล้ว ฝนตกแล้ว
ฝนมาแล้วทุกคน เอา ออกเดินทางไปต่อครับผม ภารกิจของพวกเราเสร็จสิ้นแล้วครับผม ฝนตกแล้วครับ ฝนตก อ๋อ ไป ลื่นมากครับผม โอ้โห ดูถนน มาได้ไงเนี่ย อ่ะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม บ๊ายบาย คลิปนี้ครับ